วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การจอง PlayStation 5 นะครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทยซึ่งเปิดจองวันแรกก็คือวันนี้ วันที่ 22 มกราคม 2564 นะครับ เวลาการจองก็คือเริ่มตั้งแต่ประมาณ 11 โมงเป็นต้นไป ล็อกอินเข้ามาใน Sony Store Thailand นะครับ ตั้งแต่ก่อน 11 โมง เพื่อจะดูสถานการณ์นะครับ ที่หน้าจองก็ยังคงเป็น PlayStation แต่ละรุ่นนะครับ รวมทั้งอุปกรณ์เสริม แล้วก็เป็นเรื่องของออปชันต่างๆ ที่มีให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะซื้อพร้อมทีวีบาเวียของ Sony หน้าจอก็ยังคงเป็น Pre-order อยู่นะครับ แจ้งว่าสถานะสินค้าหมดอาจจะต้องรอ 11 โมงก่อน 11 โมงไปหลายนาทีแล้วนะครับ สถานะบนเว็บ Sony ก็ยังเหมือนเดิมครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ชักจะเริ่มสงสัย อาจจะต้องลองเข้าไปดูเว็บอื่นดูบ้างนะครับ อย่างผู้ให้บริการรายอื่นที่มีการประกาศขายเหมือนกัน อย่างเช่น Banana นะครับ พอเข้ามาดูอ้าวกลายเป็นสินค้าหมดไปซะอย่างนั้นนะครับ นี่ยังไม่ถึง 2 นาทีเลย ไปลองเปิด Power Buy ดูนะครับก็พบว่ามีปัญหาเหมือนกันนะครับ ไม่สามารถจองตัวเครื่องคอนโซลได้ มีเฉพาะ Accessory ที่เห็น ไปลองเปิด Power Mall นะครับในเครือ The Mall ลองเปิดดูก็พบว่าสามารถลิงก์เข้ามาที่หน้าจอการจองได้จากตัวระบบของ Facebook ที่มีลิงก์ให้นะครับ เห็นได้ว่ามีสินค้าที่หมดไปแล้วก็คือตัว PlayStation 5 ที่เป็น Digital Edition นะครับ ส่วนตัวอื่นๆ ก็ยังมีขายอยู่ เดี๋ยวเราลองไปกดกันดูว่าจะทำได้หรือเปล่า ลองกดหลายทีมากๆนะครับ ขึ้น Time Out ตลอดจนมาอยู่ที่หน้านี้จนได้นะครับ เราสามารถ add ตัว PlayStation แต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันปกติที่มีเครื่องอ่านแผ่น Blu-ray นะครับ มาอยู่ที่หน้านี้นะครับ จะต้องดำเนินการในขั้นตอนต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวเราไปลองกันดู ดำเนินการในสเต็ปถัดไปนะครับ ก็พบว่าจะมีตัว PlayStation นะครับ เข้ามาในตัวตะกร้าสำหรับจับจ่ายใช้สอยนะครับ เตรียมพร้อมที่จะดำเนินการในเรื่องของการจ่ายเงิน แต่ว่ากว่าจะมาหน้านี้ได้ก็ System Timeout นะครับ อยู่หลายรอบมากๆ สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีครับ ขึ้น Gateway Timeout อีกแล้ว คลิกไปคลิกมาครับ ของในตะกร้าก็หายไปเช่นกันนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อครับ สงสัยก็จะแห้วแล้วครับงานนี้ ไปดูสถานการณ์ร้านเกมกันบ้างนะครับ ร้านเกมที่ประกาศจอง PlayStation อย่างเป็นทางการครับ ทดลองเข้าไปจอง Pre-order ในส่วนของตัว Digital Edition สำหรับตัว PlayStation 5 ก็ไม่ทันเหมือนกันครับ เห็นมีข้อความบ่นกันว่าเต็มเร็วกันตั้งแต่ยังไม่ถึง 2 นาทีนะครับ หรือเผลอๆจะไม่ถึง 1 นาทีด้วยซ้ำไป ที่ยังจองกันได้อยู่นะครับ ก็มีแค่พวก Accessory เท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Joy Controller นะครับ ที่เป็น DualSense นะครับ แล้วก็ตัวรีโมทหรือว่าเป็นตัวอุปกรณ์เสริมอื่นๆ แต่ละร้านเกมนะครับ ก็มีการแสดงความยินดีกับผู้ที่สามารถจอง PlayStation 5 ในครั้งนี้ได้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่จองได้นะครับ เพราะระบบการจองจะแตกต่างจาก store ใหญ่ๆนะครับ อาจจะใช้ Google Form ในการเก็บคิว ก็ทำให้ไม่ประสบปัญหาในเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ล่มนะครับ เวลามีจำนวน user มากๆ จากการตามข่าวอยู่ระยะหนึ่งนะครับ และความจริงก็ปรากฏ ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ จากตัว Facebook ของ Sony Store Thailand นะครับ ประกาศเรื่องเว็บไซต์ในการสั่งซื้อ Pre-order ขัดข้องนะครับ และประกาศเลื่อนการสั่งซื้อไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับ และจะประกาศความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 25 มกราคม 2564 นะครับ เวลา 11 นาฬิกาเช่นกัน เราก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ สำหรับน้องบราเวียนะครับ ซีรีส์ 9000H นะครับ ที่นอนรออยู่ที่บ้านนานแล้วนะครับ ก็ต้องร้องเพลงรอกันต่อไปนะครับ ยังไม่ได้ทำการทดสอบกันสักทีครับ ที่ 4K 120 เฟรม per sec นะครับ ยังไงมีความคืบหน้าอาจจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีครับ